โอเค
มากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ดึงรถ
กินก๋วยเตี๋ยว แม่ครัวไม่อยู่ทำเองครับ
ยังไงมาแล้วไง
เขาลำกัน เขาลำ
น้ำเดือดแล้วเหรอ เปิดอุ่นกันดิเส้นไหมนี่
ย่าชีเขาลำกันอยู่เพิ่งกำลังเริ่มลำ
เหรอเดี๋ยว
เพิ่งไลฟ์เสร็จ
ไปจัดให้สักถ้วยดิ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เราจะกินหมี่เหลืองนะครับกินหมี่เหลือง
ตกนั่น โอ้ปวดจริงเนี่ยผมไม่ทีนึง มันไม่มีเลือดออกแต่มันก็
น่าจะเป็นโดนเส้น
กระดูกเขาอะ
เส้น ปวดมากเลยเหรอ
ไม่เท่าไหร่ครับแต่ หักจริง
โดนเส้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย วันนี้กินอะไรครับวันนี้อยู่นอนกับใครครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหัก
หมี่เหลืองต้องเอาแป้งเอาก่อนหมี่เหลืองอ่ะ ไม่งั้นมันไม่แซ่บ
มัน
ล้างก่อนเหรอ
ไม่ต้องเคาะแป้งออก
เพราะ มันใช่มันแตกมันแค่
เจ็บดิ
เจ็บมากไหม
ไม่เท่าไหร่ วันนี้นอนกับใครคะ นอนกับแม่โอเค เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้คะ อ่ะ
มันหัก
นี่อ่ะ กดอย่างนี้เหรอ อือ อือ
จะออกมาเป็นสภาพไหนเอ่ย
มันไม่เจ็บเหรอลูก
เดี๋ยวคุณตุ๊กกี้ใส่ให้อีกสักถ้วยนะฮะขอแบบพิเศษนะฮะ
แกให้ละ
ไม่ใช่พิเศษเส้นนะพิเศษลูกชิ้นพิเศษหมู
อืม
อ่ะค่ะเดี๋ยวหลวงปู่ให้เนี่ย โอเค
ถ้าเราทำเองอ่ะเราทำเองเราจะได้กินเยอะ
อืมอืม
ลูกชิ้นเราก็จะได้เยอะ
อืม อืมอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่นะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่
อืม ใส่หมูไปแล้วครึ่งกิโล เอ้ยเต็มเต็ม <laughs> ยุงกัด
มันผมว่ามันเล็กไปกระชอน
เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
เล็กไปนะ
เอ้ย อะไร
ไปดูนะ อย่างคำ
หืม
อย่างคำเลย
ไป
มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ท้องฟ้าสวยมากนะ
ตอนเนี้ยเหรอ ชอบท้องฟ้าสวย
อืม ท้องฟ้าสวยมากนะ
เอ้าเสียงเพลงเข้า โทรศัพท์ลุงมืดหมดแล้วลูกนี่
เรียบร้อย
เอาเลยไม่เป็นไร อะไรตลกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอา ไม่ใส่เพลงเอา
หืม
เข้าใจ
หืม
ตอนนี้น้ำยังไม่ร้อนนะจ๊ะน้ำ กำลังอุ่นๆ
ตอนพี่ปุ๊กเห็นเหรอ
อืม
เอาได้มัน เออเมื่อกี้
พี่กินต่อใช่ไหม ลูกชิ้นยังไม่ได้แช่
กินอยู่ ครับผมไว้นั่นแหละ
อืม <laughs> มันตลก
หืม อืม มันตกไม่เอาเนาะสกปรกเนาะ อร่อยไหมครับ เปรี้ยวๆอร่อยเนาะ อืม อืมหัวหอมจังเลย หัวหอมจังเลยลุงโกหอมไหม หัวลุงโกหอมไหม ทำไมอ่ะทำไมไม่หอม เหม็นเหรอ ลุงโกทำงานเหม็นเนาะ หอมไหมหอมไหม ไม่หอมใช่ไหม ไหนดูหอมนี่ หอมจังเลย พี่ยันไปถ่ายอะไรหลังรถลุงพันธุ์น่ะมีอะไร ซ่อมรถเหรอ ลุงพันธุ์ตามหารถเปล่าไม่ให้อ่ะ
ไม่เห็นน้องเอ็มลงคลิปเลยพี่เอ็มไม่ลงคลิปเหรอวันนี้
แกลงส่วนมากแกลงเฟซบุ๊ก
อ๋อเหรอลงคลิปเป็นคลิปเดียว
อืม ไม่หรอกไม่คลิปเนี่ยเพราะว่าเป็นเฟซ
อื้อหือกระเพาะหมูก็ครึ่งถ้วยแล้ว
เออ เฟซพี่เอ็มเขามัน คนดูเยอะกว่าเห็นอยู่ ร้อนเหรอน้ำ
ร้อนแล้ว ร้อนพอน้ำก็ใจคนนี่แหละ
น้ำเพิ่งเปิดแก๊สไม่ใช่หรือ
เร่งเลยเร่งเลยโบโบเลย
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ ปลาทูกี้แกะไว้ ถ้าแกะก็มีคนกินหมดถ้าไม่แกะก็ไม่มีคนกิน
ไม่หรอก
อืม ใส่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ใส่ไหม มะม่วงเบา
อร่อยจังเลย
ให้ชิมมะม่วงเบา แพงนะเนี่ย มะม่วงเบา
มะม่วงเบา คืออะไร
ไป
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อืม อืม
อร่อยไหม ไม่เปรี้ยว
อืม อืมได้ค่ะกินเลยค่ะ
แสดงว่าอร่อย
หนูกินอยู่แล้วมาให้ลุงกัวทำไมเมื่อกี้ อืม ขอบคุณค่ะ หนูกินเลยนะลุงกัวพอแล้ว อืมอร่อยจัง ของไม่เปรี้ยวเน็ตหมุนใช่ไหม โอ้ยไปถูกดีดีกว่าปะไปไหม ปะ เดี๋ยวรอป้าตุ๊กนี่ก่อน
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวก่อนทำก๋วยเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาข้าวมาเอา
อะไรนะ
ทำก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่หลานพูดหนูว่าอะไรนะคะ เอาอะไรไว้นี่นะ โทรศัพท์เหรอไม่ได้ โทรศัพท์เอาวางไปเรื่อยไม่ได้นะ มันจะหายนะคะ รู้ไหม อย่าวางไปเรื่อยเด็ดขาด โอ้ใครเนี่ย หมดเลย ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวแม่ก็มา ทำไม
อะไรครับ
ทำไมนี่แหละเดี๋ยวแม่ก็มาหนูถือไว้สิ
ฝากไว้เลยเหรอ ฝากไว้ตรงนี้เหรอ
ไปไหนลูกน้องจะไปไหนคะ
เอมินจะไปไหน เอมินจะไปไหน
ไปดี
จะไปดูพี่ว่า
รอป้าพี่ก่อนนะ ป้าพี่ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลุงโกก่อนนะลูก โอเคไหม
ตั้งสแกนลายมืออยู่ได้ไม่กี่วันไม่หายอีกละ ลายมือเปลี่ยนไปเรื่อยเลย ขอบคุณค่ะพอแล้วลุงกบไม่กินเดี๋ยวลุงกบจะกินมาม่า
นี่เป็นไงฝีมือทำเองครับนี่
ฮะ
ทำไงจะกินเหลือนี่ ใส่พริกไปช้อนหนึ่ง แล้วเราก็ไปเปิดถุงเนาะ
ทำเองสะใจ
ยังไงได้ ถั่วคั่วอยู่นี่เอง
ใส่เยอะๆถั่วนั่นน่ะ
พริกเผาไม่เอา
เนี่ยลูก ลุงโกไม่กินลูกอร่อยหมดเหรอโอเคเดี๋ยวให้ป้าตุ๊กทำเดี๋ยวให้ป้าตุ๊กแกะให้
อะไรคะ
อะไร
อะไรลูก
มีดเหรอเอามีดออกใช่ไหมโอเคอ่ะอ๋อมีดวางเขาไม่กล้าจับเอา ต้องกินข้าวด้วยนะ ใช่ไหม กินข้าวด้วยจะได้โตโตไวๆ มันเขี้ยวนี่ หอมหน้าผากกันเลย อะไรนะ โตไวๆเหมือนพี่พร พี่พลอยอ๋อ พี่อะไรนะ พี่ชิอ๋อ
อืม ยายก็ขึ้นป.1แล้ว ไม่ได้อีก 4 5 6